สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมความงามของดอกทุเรียนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ชาวสวนทุเรียนจะมีดอกนะคะ ประมาณช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี่คือออกก่อนฤดู ถ้าเป็นธันวานี่คืออยู่ระหว่างฤดู และถ้าหากว่าล่าไปจนเป็นมกราเนี่ยเขาเรียกว่าล่าจากฤดู อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าทุเรียนจะออกดอกมาเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ชาวสวนทุกคนน่ะจะปกป้องดอกทุเรียนของตัวเองไม่ให้ร่วงค่ะ วันนี้เรามาลองฟังสาเหตุของดอกทุเรียน ว่าทำไมดอกมันถึงร่วงกันนะคะ ดอกทุเรียนร่วงนะคะมาจากหลายสาเหตุค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็อาจจะมาจากว่า หนึ่ง เขาอาจจะให้น้ำมากไปในช่วงที่ทุเรียนกำลังออกดอกทำให้มีปัญหาใบแซมดอก แล้วก็แย่งอาหารจากดอกทำให้ดอกเกิดปัญหาขาดอาหารและก็ร่วง ปัญหาที่สองก็คือ ปัญหาของโรคเข้าทำลายค่ะ ทุเรียนเมื่อปลูกไปนานๆนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของไฟทอปธาราตามลำต้น และไฟท็อปเนี่ยนะคะ ก็จะลุกลามระบาดไปตามท่อน้ำท่ออาหาร มันส่งผลถึงว่าดอกทุเรียนนะคะ เกิดปัญหาติดไฟท็อปด้วย มันก็เลยทำให้ดอกร่วง ในกรณีที่สาม ช่วงที่ดอกทุเรียนกำลังติด มีปัญหาฝนตกต่อเนื่องหลายวัน มันทำให้เกิดปัญหาลาแป้งนะคะ เกิดขึ้นที่ใบและใบร่วง มันก็เลยส่งผลให้ไม่มีไม่มีใบผลิตอาหารไปเลี้ยงดอก ดอกก็เลยร่วง หรือปัญหาของดอกบานออกมาและเจอน้ำฝนทำให้ดอกแฉะ เชื้อแอนแทรคโนสก็เลยเข้า มันก็เลยทำให้ดอกร่วงได้ ส่วนในเรื่องของปัญหาของแมลงทำลายจนดอกร่วงเนี่ย เป็นปัญหาส่วนน้อยมาก คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นนะ จะมาในสี่กรณีแรกนี้เท่านั้น แนวทางนะคะ ในการแก้ปัญหาดอกทุเรียนร่วงนะคะ ตั้งแต่ทุเรียนออกตาดอกมานะคะ จนกระทั่งดอกบานนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากเลยก็คือ น้ำห้ามขาด แต่ห้ามให้มากเกินไป คือต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสม สมมุติว่าดอกกำลังติดออกมาเป็นมะเขือพวงเนอะ แล้วฝนตกต่อเนื่อง สามวันเลย เกิดปัญหาสวนแฉะ วิธีการแรกก็คือเราจะต้องมีการระบายน้ำออกจากแปลงให้อย่างเร็วที่สุดนะคะ อันดับสองก็คือนำปุ๋ยตัวนี้ค่ะ ปุ๋ยยูโอนิกสูตรเก้าเก้ายี่สิบเก้านะคะ มาหว่านรอบชายพุ่ม สมมุติว่าต้นขนาดนี้นะคะ ก็ประมาณสักต้นละครึ่งโล ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้นเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มสักหกเมตรนะคะ ก็อาจจะหว่านต้นละหนึ่งกิโลนะคะ หว่านทุกสิบวันนะคะ ตัวปุ๋ยยูโอนิกนะคะ จะไปลดการเคลื่อนย้ายจากไนโตรเจนนะคะ เข้าไปในระบบราก แล้วก็จะป้องกันไม่ให้ไนโตรเจนเข้าไปทำให้ดอกจากบนต้นร่วง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เนื่องจากว่าการทำงานของปุ๋ยทางดินกับปุ๋ยทางใบนะไม่เหมือนกัน ปุ๋ยทางดินฝ่ายจะทำงานได้นะมันใช้เวลาหลายวันนะคะ ซึ่งจะไม่ทันการ อาจจะเกิดปัญหาดอกร่วงจนหมดแล้วนะคะ แนะนำให้ฉีดทางใบช่วยเลยค่ะ ฉีด สองถึงสาม วันครั้งนะคะ ทันทีที่ฝนเปิดปุ๊บ รีบฉีดเลยค่ะ ซีวิล นีโอไฮแคล นีโอไฟ แล้วก็นีโอไมเนอร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง เมื่อพ่นใส่ใบทุเรียนปั๊บนะคะ ภายใน สาม ชั่วโมง มันสามารถที่จะทำงานได้เลย จะไปปกป้องนะคะ การขาดแคลนธาตุแคลเซียม การเพิ่มจำนวนตัวโพแทสเซียม และธาตุอาหารรองเสริมอื่นๆ โดยการสกัดไนโตรเจนออกไปจากดอกของทุเรียน ทำให้ดอกของทุเรียนไม่มีปริมาณไนโตรเจนที่มากเกินไป แค่นี้นะคะ มันก็สามารถแก้ปัญหานะคะ การหลุดร่วงของดอกได้ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือลักษณะของการเกิดโรค การเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธาร่านะคะ หรือว่าลาแป้งหรือแอนแทรคโนสก็ตามนะคะ เราแนะนำแบบนี้ค่ะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ ก่อนที่จะเปิดตาดอกทุเรียนน่ะ แนะนำให้ ป้องกันไม่ให้เชื้อไฟทอปธาร่าเข้าไปในลำต้นและไปทำลายดอกทุเรียนนะคะ โดยการใช้สูตรล้างต้นค่ะ คัฟเวอร์กรีน สับปลา ไมโครบูคอป และซีวิล ฉีดไปปุ๊บนะคะ มันจะทำให้พืชมีความแข็งแรง ต้านทานโรคนะคะ ที่ที่มาจากกลุ่มของเชื้อไฟทอปธาร่าในระบบของท่อน้ำท่ออาหาร และป้องกันเชื้อรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบจุด แอนแทรคโนส ราแป้งที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศนะคะ โดยการใช้ไมโครบูคอป นะคะ ส่วนซีวิลก็คือจะสามารถทำให้พืชอ่ะสามารถดูดซับธาตุอาหารไปเลี้ยงต้นได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก็จะสามารถป้องกันไฟทอปธาร่าได้ และเมื่อนะคะ อ ดอกทุเรียนโตมาระดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่ดอกจะบานนะคะ แนะนำให้ใช้แซสซี่ค่ะ แซสซี่นะคะ จะสามารถที่จะป้องกันโรคจากแอนแทรคโนส ราแป้งได้อย่างเด็ดขาด แต่ทีนี้ในการทำงานทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะจุด ทำให้ไม่ทันต่อเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นหลักการในการป้องกันดอกทุเรียนร่วงนะคะทำแบบนี้ค่ะ อันดับหนึ่งคือล้างต้นนะคะ ก่อนเปิดตาดอก อันดับสองนะคะ เมื่อเกิดตาดอกขึ้นมานะคะ จนถึงช่วงของมะเขือพวงนะคะ สามารถที่จะใช้ซีวิล นีโอไมเนอร์ นีโอไฟ นีโอไฮแคลนะคะ ฉีดร่วมกับแซตซี่ เข้าไปเสริมความแข็งแรงของดอก และเพิ่มจำนวนตาดอกได้ โดยที่ป้องกันโรคนะคะ ที่เกี่ยวกับราแป้งแอนแทรคโนสได้อย่างชัดเจนค่ะ ปัญหาดอกร่วงของท่านพี่น้องเกษตรกรก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลย อย่าลืมนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับพืชนะคะ ลองปรึกษายูนิไลฟ์นะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ